เอ่อวันนี้ เราจะมาคุยกันเรื่องปลาสีเดียวครับพอดี ต่อเนื่องจาก อี พี ก่อนตอนจัดเซตปลาครับก็คือว่ามีนักเลี้ยงเนี่ยถามกันมาเยอะว่าเอ๊ะทำไมต้องมีปลาสีเดียว อี พี นี้เราก็เลยคิดว่าเรามาเจาะกันดีกว่าว่าทำไมเราต้องเลี้ยงปลาสีเดียวกัน เอ่อปลาสีเดียวเนี่ยนะฮะ <coughs> ผมจะบอกว่ามันมีเสน่ห์ยังไงบ้างมันมีความน่ารักของมันอยู่อ่ะหลายๆเรื่องอ่ะเรื่องแรกก่อนคนมักจะพูดกันว่าปลาสีเดียวเนี่ยเชื่อง อันนี้ถามว่าจริงไหมเท่าที่ผมเลี้ยงมานะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริงฮะคือ เพราะปลาสีเดียวเนี่ยต้องบอกว่าต้นกำเนิดผมเท้าความให้นิดนึงต้นกำเนิดเนี่ยมันจะเป็นปลาที่กลุ่มเขาเรียกว่าต้นตระกูลเนี่ยมันไม่ใช่ปลาที่มันถูกดัดแปลงมาเยอะเพราะฉะนั้นมันจะใกล้เคียงกับปลาป่าหรือปลาธรรมชาติเยอะเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยมันจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะสัญชาตญาณเนี่ยแบบคือหิวแล้วก็ค่อนข้างจะ เหมือนกับดุดันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยนิสัยเนี่ยเขาก็เลยเป็นปลาที่ค่อนข้างนิสัยก้าวร้าวก็คือว่า จะพุ่งขึ้นมาหาอาหารก่อนเพื่อนมันก็เลยไม่ค่อยกลัวคนครับอันนี้มันก็เลยเป็นเหตุผลที่เขาบอกบอกว่าปลาสีเดียวเชื่องเนี่ยเพราะว่ามันมันไม่ค่อยกลัวคนเพราะฉะนั้นนักเลี้ยงส่วนใหญ่เนี่ยจะเอาปลาสีเดียวเนี่ยไปนำฝูงเนี่ยก็คือว่า ก็จะเอาเพราะเพราะเขาไม่กลัวคนเนี่ยครับก็เลยว่านำปลาตัวอื่นให้กินตามเพราะปลาคาร์ฟเนี่ยมันเป็นปลาที่อยู่กันเป็นกลุ่มถูกไหมฮะถ้าเกิดมีตัวหนึ่งเนี่ยพุ่งมาหาอาหารก่อนเนี่ยไอตัวอื่นก็จะตามไปด้วยอันนั้นคือเหตุผลข้อแรกนะครับ ข้อที่สองเนี่ยเท่าที่นึกได้เนี่ย ผมเองเนี่ยผมเคยเลี้ยงปลาสีเดียวได้อายุสองปีสองปีเนี่ยซัดไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ธรรมดานะครับคือกำลังจะบอกว่าด้วยเหตุผลของเป็นปลาต้นสายพันธุ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันโตเร็วมากนะการเลี้ยงปลาสีเดียวเนี่ยคุณแทบจะต้องใช้คำว่าแทบจะการันตีได้เลยว่าไม่แกล่นคือจะบอกบอกว่าต่อให้ตัวเล็กแค่ไหนนะฮะเอ่อเลี้ยงเลี้ยงไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเขาก็จะใหญ่ขึ้นมาคืออย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดเป็นปลาสีเดียวเนี่ยคืออย่างน้อยคุณต้องเห็นเลขหกอ่ะอย่างต่ำเลี้ยงไปนานๆนะครับอันนี้เหตุผลที่สองก็คือว่า คือเลี้ยงแล้วโตไวครับก็ก็ต้องระวังเรื่องอาหารนิดนึงนะฮะคือว่ากินอาหารสิ้นเปลืองแน่นอนนะครับ <laughs> แล้วก็ข้อที่สามข้อที่สามเนี่ยเท่าที่นึกดูอ่ะ เราเคยเลี้ยงปลาโกซันเก้กันนะครับแล้วเราจะเจอปัญหาเรื่องสีลามสีหลุดถูกไหมฮะแต่ปัญหาเนี้ยกับปลาสีเดียวเนี่ยจะไม่ค่อยเกิดคือกำลังจะบอกบอกว่าปลาสีเดียวเนี่ยบางทีเนี่ยเขาอาจจะใช้พลังงานไปในการเติบโตเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องสีสันเนี่ยจะค่อนข้างเสถียรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นปลาที่เขาเรียกว่าใช้คำว่า bloodline มันค่อนข้างนิ่งนะแล้วก็คงที่มันก็เลยไม่ค่อยที่จะเพี้ยนมันจะมันจะมีน้อยตัวมากที่แบบว่าบางทีอ่ะพ่อแม่อาจจะเอาไปผสมกับพวกโกซันเก้มาแล้วบางทีเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงไปแล้วติดแดงอันนี้บางสายพันธุ์เท่านั้นนะซึ่งบางทีเขาอาจจะ เขาอาจจะไปผสมเพื่อเอาหุ่นเอาหุ่นหมายว่าความ smooth ความอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นเนี่ยแต่ถ้าภาพรวมๆแล้วเนี่ยเราเลี้ยงปลาสีเดียวเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะมีปัญหาเรื่องเรื่อง เรื่องความเพี้ยนนะก็คือพูดง่ายๆว่าจะค่อนข้างมั่นคงแล้วก็นิ่งกว่านะครับเพราะนั้นเนี่ยอันนี้คือสามเหตุผลหลักที่ทุกบ้านเนี่ยควรจะเลี้ยงปลาสีเดียวกันผมทบทวนอีกทีนะครับหนึ่งเชื่องนะฮะไม่ค่อยกลัวคนเพราะนั้นเนี่ยเอาเอาเอามาเป็นปลานำฝูงเล่นกับมือได้ทำให้ปลาตัวอื่นเนี่ยกินได้สองเนี่ยอัตราการเติบโตเนี่ย ใหญ่แน่นอนครับอ่าสามเนี่ยอย่างที่บอกว่าความเสถียรของคุณภาพสีคุณภาพตัวเนี่ยไม่ค่อยจะเหวี่ยงนักนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเลี้ยงยังไงก็คือจะโตได้เห็นเห็นอนาคตได้ค่อนข้างสม่ำเสมอครับแล้วก็กำหนดอนาคตที่ค่อนข้างแน่นอนได้ คราวนี้ <coughs> เราเห็นประโยชน์ของเขาแล้ว น่าจะต้องมีนักเลี้ยงเนี่ยหลายคนเริ่มถามแล้วอ้าว แล้วผมจะซื้ออะไรเข้าบ้านแล้วครับอ่ะ อย่าง อี พี อี พี ที่ว่าจัดเซตปลาเนี่ยถ้าเกิดบางคนชอบสีเดียวเนี่ยสะสมมันทุกแบบก็ไม่ผิดแต่บางคนบอกบอกว่าเฮ้ยพี่บ่อผมเล็กผมเลี้ยงได้แค่ไม่กี่ตัวผมจะทำยังไงผมอาจจะต้องเลือกปลาสีเดียวแค่ตัวสองตัวอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวในช่วงนี้เดี๋ยวผมมาจำแนกให้ฟังแล้วกันเอาแบบคร่าวๆนะครับอ่าเดี๋ยวขอดูโพยหน่อย <laughs> เยอะเหลือเกิน <laughs> จำไม่ก็ได้เหมือนกันนะฮะ อ่า เอางี้ฮะปลาสีเดียวเนี่ย ผมผมขอจำแนกตามวิธีแบ่งคลาสในการประกวดแล้วกันนะครับก็คือว่าส่วนใหญ่เขาก็จะมีเขาเรียกว่ามูจิโมโนนะฮะคือสีเดียวล้วนๆเลยนะครับแล้วก็ฮิการิมูจิโมโนคือพวกพวกสีเดียวที่ที่เขาเรียกว่าเป็นเงาอะนะครับแล้วก็พวกคาวาริโมโนคาวาริโมโนเนี่ยคือปลาที่นอกเหนือจากจากสองประเภทแรกเดี๋ยวผมเอาไว้พูดตอนท้ายนะครับประเภทแรกนะครับ มูจิโมโนส่วนใหญ่เนี่ยมูจิโมโนเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าสีเดียวเพียวๆเลยอันเนี้ยอ่ะเมื่อกี้ผมลืมบอกไปปกติเนี่ยในในปลาเนี่ยเวลาเราจะเลือกซื้อปลาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย อี พี เนี้ยผมจะพูดแต่ปลาเกล็ดนะครับปลาเกล็ดหมายความว่าคือคือคือมีเกล็ดเต็มนะฮะมาส่วนใครที่ต้องการแบบพวกปลาด้อยหรือปลาหนังเนี่ยก็ ก็ค่อยไปเขาเรียกว่าไปเพิ่ม option เอาหรือเป็นพวกกินลินเนี่ยไปเพิ่ม option เอาคือผมผมจะแยกประเภทคร่าวๆก่อนนะครับ เสริมให้นิดนึงก็ได้ครับอย่างถ้าสมมุติว่าเป็นพวกปลาสีเดียวเนี่ยแล้วถ้าสมมุติว่ามีด้อยนะฮะอาจจะเลือกด้อยที่เป็นเกล็ดใหญ่หรือว่าเกล็ดที่มันสม่ำเสมอนะครับถ้าเป็นกินลินเนี่ยเลือกกินลินที่แบบว่าหนึ่งเยอะแล้วก็เป็นระเบียบคือเลือกที่มันสมดุลนะครับ คราวนี้ เรากลับมาที่ประเภทปลาสีเดียวเมื่อกี้ผมพูดถึงมูจิโมโนก่อนนะครับมูจิโมโนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเอาง่ายๆเลยผมจำแนกตามตามลักษณะสีเลยแล้วกันนะฮะอันแรกเนี่ยชากอยนะชากอยเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้จักกันเหมือนกันชากอยเนี่ยแต่เราจะเห็นกันเยอะเนี่ยสีน้ำตาลสีน้ำตาลเนี่ยส่วนใหญ่คนก็จะเรียกกันชากอยแดงตอนตอนเด็กๆเนี่ยอาจจะออกแดงๆหน่อยโตขึ้นก็เริ่มเข้มนะครับ ชากอยเนี่ยก็ก็เป็นหนึ่งในสายเชื่องนะฮะแล้วก็ชากอยเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีอยู่สองเฉด มันจะมี เขาเรียกชากอยแดงมันจะออกน้ำตาลน้ำตาลนะแล้วก็ชากอยเขียวชากอยเขียวเนี่ยมันก็จะออกขี้ม้าขี้ม้าหน่อยส่วนใหญ่ในบ้านเราเนี่ยจะเห็นชากอยแดงอ่ะเยอะกว่านะครับอ่าอันนี้คือกลุ่มของชากอยนะฮะ คราวนี้ตัวถัดไปครับเบนิกอย เบนิกอยเนี่ยเฉดจะแดงมาเลยฮะมันจะเป็นทั้งแดงทั้งส้มเนี่ยแดงมากนี่ก็จะราคาก็อาจจะสูงหน่อยนะฮะก็นิยมเลี้ยงกันก็ก็ก็เป็นปลาที่น่ารักเหมือนกันฮะเวลาโตขึ้นเนี่ยบางตัวเนี่ยครีบแดงบางตัวเนี่ยครีบขาวนะครับอันนี้ก็แล้วแต่สไตล์คนชอบนะฮะตัวถัดมานะครับคาราชิอันนี้ขาดไม่ได้เลยคนจะชอบเรียกกันว่าน้องมะม่วงนะฮะสีสีเนี่ยจะคล้ายๆกับ มะม่วงสุก บางคนก็เรียกขนุนมั่งมะม่วงมั่ง มะละกอมั่งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้หลังๆคาราชิก็เริ่มมีสีแบบออกแบบเขาเรียกอะไรเกือบเกือบส้มนะฮะอันนี้อันนี้ก็แล้วแต่ว่าแต่ละฟาร์มเนี่ยเขาไป เขาไป cross breed กับกับกับสายพันธุ์ไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เอาเอาง่ายๆคือคาราชิเนี่ยพื้นฐานเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะครับคือสีเหลืองนวลๆอาจจะออกเป็นสีเหลืองถึงสีเหลืองไข่ไก่คือสีเหลืองสีเหลืองอ่อนนะครับคาราชิก็จะเป็นกลุ่มนี้ ชื่อเต็มๆก็คือคาราชิ Koi นะครับ ตัวต่อมานะครับ โซลากอยครับโซลากอยเนี่ย จะเป็นปลาที่ออกสีเทาๆนะฮะก็คือจะเป็นเทาล้วนนะครับออกเป็นเทาๆหรือออกสีครามประมาณนี้นะครับ ก็คนก็ฮิตเลี้ยงเหมือนกันฮะเพราะว่าผมว่ามันก็ เขาเรียกว่าสียังไงอะ navy อะประมาณอย่างเงี้ยสวยดีเหมือนกันนะครับ ตัวถัดไปนะครับชิโร่มูจินะครับชิโร่มูจิอ่ะก็คือว่าเป็นตัวขาวล้วนทั้งตัวนะฮะส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นสายประกวดแล้วจะเอาชิโร่มูจิเข้าไปชิงแชมป์เนี่ย คือต้องโคตรขาวอ่ะแล้วก็ต้องผิวแบบว่าเนียนเนียนกล่ำมากนะฮะ ก็ชิโร่มูจินี่คือปลาขาวล้วนเป๊ะๆเลยนะครับ อ่ะ เอ่อหมดหรือยังเนี่ย เกือบจะหมดแล้วนะเนี่ยจริงๆก็หมดแล้วแหละ <laughs> โอเคนะฮะคือคือกลุ่มกลุ่มสีเดียวเนี่ยนะครับที่เป็นมูจิโมโนเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับคราวนี้เราข้ามมาตัวถัดมาครับก็คือพวก ฮิคาริมูจิโมโนนะฮะก็คือเป็นพวกสีเดียวเหมือนกันแต่มันจะมีวาไรตี้เพิ่มขึ้นมาก็คือว่ามันจะเป็นปลาเงานะครับอ่ะเอาตัวแรกเลยนะครับ คนมักจะพูดกันบอกเวลาเลี้ยงปลาคาร์ฟเนี่ยมันเป็นเรื่องปลามงคลใช่ไหมเราเอาปลาแบบเอาเงินเอาทองเข้าบ้านเนี่ยมันก็จะมีละโอกอนครับ โอกอนเนี่ยถ้าแบ่งเป็น main ได้เนี่ยสองอย่าง อันดับแรกก็คือเป็นอ่ะผมผมผมแยกเป็นโอกอนสีก่อนเป็นพวกโอกอนสีทองนะฮะกับโอกอนสีเงินนะครับโอกอนสีเงินเนี่ยมันมีแพลทินัมอยู่แบบเดียวส่วนใหญ่คนจะรู้จักคือแพลทินัมโอกอนก็คือจะเป็นเงิน เงินล้วนนะฮะส่วนโอกอนสีทองเนี่ยอันนี้อาจจะแบ่งได้เป็นหลายประเภทแล้วแต่ที่คนชอบอ่าอันนี้อาจจะไม่ต้องจำก็ได้นะครับแต่ว่าผมเอาเอาเขาเรียกว่าสายพันธุ์ที่คนมันฮิตกันนะฮะอย่างโอกอนสีทองเนี่ยส่วนใหญ่ก็มีอะยามาบุกิโอกอนก็เหลืองจะจัดนะครับคือแบบจะเหลืองเหลืองอ๋อยเลยแล้วก็เงาได้ด้วยนะฮะหรือสองเนี่ย มูกาชิโอกอนมูกาชิก็จะแบบสไตล์แบบ ผมมองเหมือนกับน่าจะดุๆหน่อยอะแล้วก็แบบสีมันออกจะเหลือบๆเขียวๆหน่อยอย่างเงี้ยคือคือคือจะผมใช้ผมใช้เรียกว่าเขียวตุ่นๆเนี่ยแล้วแล้วก็จะสีมันจะเงาๆนะครับกับแบบบางทีอะมันมีอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าคินคาบุโตะคินคาบุโตะก็จะเป็นปลาเงาเหมือนกันแต่แต่จะเป็นสาย dark มันจะออกคล้ำๆหน่อยเกือบๆน้ำตาลเนี่ยแต่สีจะเป็น metallic แต่อันนี้ถือว่าเป็นตระกูลโอกอนเหมือนกันนะครับอันนี้อันนี้ที่คนก็ฮิตฮิตเลี้ยงกันนอกนั้นเนี่ยอาจจะแบ่งไปเป็นเนสึโอกอนหรือแบบอีกสารพัดโอกอนหรือพวก orange โอกอนที่แบบว่าออกมาจะเป็นสีส้มอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเฉดเลยฮะเพราะฉะนั้นพวกนี้ตระกูลโอกอนเนี่ยมันจะแตกออกไปได้ได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็คนก็จะนิยมสะสมถ้าที่ชอบกันนะครับพวกเงาเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มปลาตะข่ายครับเมื่อกี้เราบอกในตระกูลปลาเงามันจะมีปลาตะข่ายด้วย จริงๆปลาตะข่ายเนี่ยมันมีที่มันเป็นมูจิโมโนเหมือนกันแต่เดี๋ยวก่อนตอนนี้ผมกำลังพูดถึงเรื่องฮิการิก็คือเป็นปลาเงานะครับมันจะมีค่อนข้างที่จะเขาเรียกข้ามไปข้ามมาอยู่นิดนึงอ่าเมื่อกี้มาถึงปลาตะข่ายที่เป็นเงาก่อนมันจะมีกินมัสึบะนะครับกินมัสึบะเนี่ยบ้านเราก็ฮิตเลี้ยงเหมือนกันก็คือเป็นตัวสีเงินเงินนะฮะอ่าแล้วก็มีตะข่ายดำๆตะข่ายเหมือนอาซากิอะนะครับแต่ตัวเนี่ยจะเงินแวบเลยนะฮะแล้วก็ คิมัสึบะก็คือตัวเงาเหมือนกันแต่เป็นสีเหลืองเป็นเงาเหลืองๆแล้วก็มีตะข่ายนะครับไอ้แบบนี้สองตัวนี้ส่วนใหญ่ก็จะคู่กันนะครับแล้วก็ พวก อาก้า มัสึบะอาก้ามัสึบะเนี่ยมันก็จะมีทั้งแบบเงากับไม่เงาเห็นไหมไอ้ตัวเนี้ยเฉพาะอาก้าเนี่ยเท่าที่เห็น breeder ทำกันเนี่ยดันทำออกมาหลายแบบถ้าเกิดเป็นอาก้าแบบไม่เงานะครับ มันก็จะไปกลุ่มไปอยู่กลุ่มมูจิโมโนแต่ถ้าเกิดเป็นอาก้าที่เงาซึ่งผมก็เคยเห็นนะมันเป็นอาก้าแล้วก็เป็นคินมัสึบะเนี่ย จะเป็นตัวสีแดง แล้วก็ ผิวเงาด้วยแล้วก็มีตะข่ายด้วยโอ้เพราะฉะนั้นมันลึกล้ำเข้าไปอีกอันนี้ก็ค่อนข้างหายากหน่อยครับก็จะถือว่าอยู่ในกลุ่มสายเงาแล้วก็เป็นสีเดียวนะครับครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเมื่อกี้เท่าที่พูดไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ปลาสีเดียวในท้องตลาดนะจะเป็นสองประเภทแรกซะเยอะนะครับที่ว่ามีออกมาขายกันเยอะนะครับคราวนี้ไอ้ประเภทสุดท้ายเนี่ยเขาเรียกว่าคาวาริโมโนเอาตรงคือคาวาริโมโนเนี่ยผมจะใช้คำว่า มัน mix ออกมาแล้วมันไม่รู้จะจัดกรุ๊ปแบบไหนนะครับหรือปลาบางตัวเนี่ยบางทีมันก็เป็นปลาสี เดียวเหมือนกันแต่ว่าเขามาจัดอยู่กลุ่มนี้เช่นอะไรมั่งเช่นปลาดำปีอ่าอย่างฮาจิโร่ หรืออย่างเขาเรียกอะไรอ่ะคาราสึ Koi อย่างเงี้ยครับ ในวงการประกวดเนี่ยเขาจัดไปอยู่ในกลุ่มคาวาริ โมโนเหมือนกันซึ่งโอเคมันก็แยกออกไปแบบบางทีเขาเรียกว่าถ้าไม่อยู่ในประเภทที่ผมพูดมาตั้งแต่แรกเนี่ยให้จัดมาอยู่ในคาวาริโมโนทั้งหมดก็คือเหมือนกับเป็นพวกปลาแปลกแต่แล้วแล้วก็ส่วนใหญ่นะผมต้องใช้คำว่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ยคาวาริโมโนส่วนใหญ่จะเงาด้วยนะครับคือออกมาแล้วก็แล้วก็แล้วก็จะเป็นสี metallic ประมาณนี้ครับ ครับเป็นไงครับพอฟังปลาสีเดียวแล้วพอเห็นภาพขึ้นมาแล้วอยากเลี้ยงขึ้นมาบ้างหรือยังครับ ไม่รู้ผมพูดเร็วไปหรือเปล่านะ <laughs> คือเห็นมีนักเลี้ยงหลายท่านคือแซวแซวมาบอกว่าผมพูดเร็วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าตามไม่ทันนะฮะคอมเมนต์มาได้นะครับในในใต้คอมเมนต์น่ะหรือว่าจะเข้ามาใน Facebook หรือช่องทางที่เรามีทุกช่องทางนะครับถามไถ่กันมาได้หรือจริงๆอ่ะพูดตรงอยากให้แวะมาที่ฟาร์มครับเพราะว่าโอเคเรามีตัวจริงให้เห็นกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยงั้นเดี๋ยวก็ก็ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรฮะอยากจะเชิญมาเลี้ยงปลาสีเดียวก็เหมือนเดิมครับ ฝากติดตาม YouTube Channel ของ Easy Koi Center ด้วยนะครับ ช่วยกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยเหมือนเดิมที่ Easy Koi Center นะครับ งั้นวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ